ไป
ครับหลวงพ่อ ผมจะทำความดีเพื่อสังคมครับหลวงพ่อสาธุ สอนจัง พระก็อยู่ส่วนพระดิฆราวาสก็อยู่ส่วนฆราวาสผมบอกจะสร้างเนี่ย ผมจะสร้างศาลา สร้างถนน สร้างวิหาร สร้างศาลาการเปลี่ยน แต่ตอนนี้ลูกผมไม่มีจะแดกแล้ว มันแดกฝาบ้านไปหมดแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อเข้าใจผมบ้างไหม อ่ะผมก็ต้องทำแบบนี้ ตอนนี้ไปดูดิฝาบ้านไม่มี แม่หลวงพ่อก็สอนจัง ให้ทำความดีผมก็ทำมาแล้ว ผมผิดตรงไหนอ่ะคนมาหาผมเองอ่ะ แล้ววัดเราเป็นไง ศาลาผุๆพังๆอย่างเงี้ยผมก็จะหาเงินเข้าวัดมั่งอะไรมั่งหลวงพ่อก็มาสอนอย่างงู้นอย่างนี้อย่าทำงู้นงี้ ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ลูกจะแดกอะไรหลวงพ่อ โอ้ย เราแรงไปเปล่าเนี่ยอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าคนเราไม่ได้ ดีเสมอไปแล้วก็ไม่ได้ชั่วเสมอไปบางทีเหตุการณ์มันบังคับครับพี่น้อง เรามีวิชาตรงไหนเราก็ทำดีมั่งเวลาทำดีมันก็ไม่ได้ดี ทำชั่วแป๊บเดียวคนรู้จัก ทำดีเนี่ยโอ้โหทำเป็นปีไม่มีใครรู้จักเลย ผมจะกลับมาสร้าง โบสถ์เก่านี้ให้มันดีแต่ผมมีตังค์ ฉะนั้นแล้วผมต้องหานู่น หานี่ลง คาถาอาคมให้เขาญาติให้พี่น้องมาแล้วก็ผมจะเก็บเงินนี้มาบูรณะวัดเราเจริญรุ่งเรือง สาธุหลวงพ่อผมขอโทษในฐานะผมเป็นลูกศิษย์สาธุ เพียง <laughs> ยังไม่จบนะท่าน ยังมีต่อ หลวงพ่อไปแล้ว คนเราอยู่อย่างนี้ จะกินน้ำเปล่าหรือว่าจะกินข้าวเปล่า ลูกเมียจะแดกอะไรครับ แต่ผมเลิกเล่นไสยศาสตร์หรือมนต์ดำน่ะ ลูกเมียผมอดตาย ฉะนั้นแล้ว ผมจะเล่นต่อ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว <laughs>